แรงม้ามาอีก100 ตัว
100 ตัว เดี๋ยวไปดูกันครับว่า
ฮะ
ใส่เท่าไหร่
400อัพเป็น600แล้ว
หรือ R3 ทั้งคันลงไปแล้วนะครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีสวีดัตนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับที่ติดตามกันอยู่ในช่องสายแอบของพี่กินนะครับผมวันนี้นะครับเพื่อนๆที่ ขับ ZX6 นะครับ เห็นบอกว่าผมสั่งคาร์บอนไฟเบอร์มาใหม่ครับผมเป็น fairing ด้านข้างไม่ใช่เป็นตัวครอบด้านข้างมาพี่ชุดนี้ 30,000 พี่ แม่ คาร์บอนเฮ้ยใส่ชุดนี้เข้าไปแล้วบอกว่าแรงขึ้นอีกวะว่างั้นผมต้องไปดูแล้วมันโกหกผมเปล่าวะนะตอนนี้กำลังจะไปที่ร้านเซโยครับซึ่งมันอยู่ไม่ห่างจากบ้านผมก็เลยพาแบบ ปินโนฟินนะฟินนะ ไอฟินมานะครับแหมอย่างฟินเลย ฟินนะฟินเกินเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่า ZX6 คันนี้เนี่ย จัดอะไรเข้าไปเต็มๆอีกแล้วนะก็เลยบอกเอ้ยแม่เอามาใส่นี่บ้านอยู่เมืองสวงนะบ้านอยู่เมืองสวงแต่ว่าเอามาใส่เนี่ยเอามาใส่ใกล้ๆบ้านผมโคตรดีอ่ะ ร้านเซโยเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่มานะครับน้องแต่ว่าคุณภาพฝีมือไม่ต้องห่วงครับผมหรือ R3 ทั้งคันลงไปแล้วนะครับสุดจัด แต่ไม่ได้ประกอบคืนครับ <laughs> ยอกยอกนะครับ อันนี้ก็คือเขาเอาซื้อมาขายอะซื้อมาเขาซื้อสร้างมาขายไอ้เชี่ยเอาเวรกรรมขอโทษครับโทษครับพี่ มาแล้วครับน้องเนี่ยครับมาแล้วครับไปแล้วครับก้าวดมแล้วครับผม เอ้ยอยากไปดูว่า ZX อ่ะ ZX6 อ่ะ ขอลองแบบสักเสาสองเสาอย่างเงี้ย ว่าใครมันจะตึงกว่ากันอ่ะเนาะ คือรถเนี่ยบางทีมันก็ ฟินโน่รถมันก็ขี่แบบสบายอ่ะครับ ดูเอารถ ขี่สบายเพราะ คือนั่งขาไขว่ห้างยังได้เลยนะ ไม่ คือมันจะสบายไปไหนอะครับผมรถครอบครัว โอเคอย่างนี้แหละฮะของมันดีครับเอา ลำทำเททำทำทำสุดจัดประรัดบอกครับผมโอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ มาถึงร้านแรงๆมันต้องแรงๆซะหน่อยครับผม ฮะ
ลืมบอกว่าของกันไหนมาหอด รถมาหอดแล้วของกันไหนมาอยู่
ปาดทั่ว <laughs>
รอนอมาส่ง
อ่ะ ไอ้โถของยังไม่มาถึงครับคุณผู้ชม ของยังไม่มาถึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานั่งรอครับเดี๋ยวเรานั่งรอครับ ตั้งขึ้นเรียบร้อยนะครับเตรียมเปลี่ยนออก โอ้อยากเห็นแล้ว คู่ละ30,000ใช่ปะ คู่ละ30,000ใช่ไหม คาร์บอน คู่ละ30,000ใช่ไหม
เดี๋ยวเฉลยที่หลัง
โอเค
ของงานเดี๋ยวมาหวาดอยู่
บ้า ได้ โอเค
เด็กได้ขับรถเลย
เฮ้ย โย อยากได้คันนี้ว่ะ
เคยเห็นว่าวิบาก
เฮ้ยว่ะ
สูงแมง เดี๋ยวคนเห็ดไปใส่วะ บักเห็ดที่ใส่วะ
โอ้อยากลองว่ะ
นี่ได้ไหมบ่มีของยางเลย
เฮ้ยได้บ่
ได้
มันแลนได้อยู่บ่
ได้
ห่วย แม่มึงว่ะ
ผมไปอยู่นี่ผมไปใส่
ได้ ครับตอนนี้ก็สู่ขั้นตอน ใส่ หน้าอกบ่
ไหนยังดีเลยยังดีเลย
สู่ขั้นตอนการใส่หน้าอกครับ แม่
ใส่เสื้อไหน
ใส่เสื้อไหน
อันนี้ขันเกลียวไว้สัก 2-3 รอบพอ เขาบอกว่ามึง
ใส่เท่าไรก่อน
ฮะ
ใส่เท่าไร
400อัพเป็น600แล้ว
โอ้ใส่
มันไม่
400ใส่600เลยเหรอ มันสิบ่บาละหึมบ่ บาละหึมโพด แหม เรียบร้อยครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม หลังจากที่ ไม่ยัง หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยนะครับโอ้โหคาร์บอนนะครับเงาวับเงาวับ ดูครับ เงาวับแม่ อย่างสวยครับ หล่อเวอร์
เดี๋ยวเจอรถ2,000กำลังมา รถเครื่อง2,000
ต่อรถเครื่อง2,000
ใครมาใคร
ฝั่งนี้
ไปครับ ไปมาแล้ว
หล่อเวอร์เลยครับแม่ใส่ชิ้นนี้เข้าไปแล้ว ดูเต็มขึ้นมาเลยนะ นี่มีชิ้นหนึ่งที่แบบ ขอนำเสนอเลย นี่
ชิ้นนี้ป่ะ
หล่อเลยครับ
ชิ้นนี้ป่ะ
โอ้โหเกิน
เป็นอกสนามเสริม
ได้อกสนามเลยนะครับแต่เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ติด
เกลียว
เพียวคาร์บอนเลยบางโซ่ไว้ครับ บางไม่จริงๆน่าจะเอาแบบเวฟนะ <laughs> เดี๋ยวใส่แบบเวฟครอบมาถึงนี่วะ ใช่ สวยครับ แม่
แรงมาอีก100 ตัว
100 ตัว เดี๋ยวไปดูกันครับว่าแรงไม่แรงแค่ไหนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปลองกันไป
เราชอบเสียงหวานๆด้วยครับลากหวานๆด้วย มันลากหวานๆได้ไหมต้องลากหวานๆด้วย วันนี้ไม่ได้ฟังเลย วันนี้ต้องลองฟังเสียงหน่อย <laughs>
<laughs>